เช้าวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอท.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการสอท.พลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการสอท.พลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการสอท.1 พันตำรวจเอกปรีดาคงจัดรองผู้บังคับการสอท.1 พันตำรวจเอกรัฐโชติโชติคุณรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสตม.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์และเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนำหมายค้นของศาลอาญาที่อนุมัติค้นและหมายจับมิสเตอร์ก๊กอานสัญชาติกัมพูชาเจ้าของเครือข่ายคาวคาสิโนรีสอร์ทตึก 25 ชั้น ตึก 18 ชั้น และไฮโซฐานปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่เมืองปอยเปตที่หลอกลวงคนไทยประเทศกัมพูชาก๊กอานหรือชื่อเต็มออกยาก๊กอานเจ้าของฉายาเจ้าพ่อปอยเป็ดโดนทางการไทยสอยเรียบร้อยแล้วโดยตำรวจไซเบอร์นำกำลังถือหมายศาลลุยตรวจค้นพร้อมกัน 19 จุดในสมุทรปราการและชลบุรีล้วนแต่เป็นอาณาจักรของก๊กอานตามยุทธการที่ชื่อว่าปิดตึกบัญชีม้าล่านายทุนเขมรผลการตรวจค้นเบื้องต้นตำรวจไซเบอร์สามารถยึดรถหรูราคาแพงระยับได้หลายคันเงินสดอีก 27 ล้านบาทก๊กอานคือใครฉายาเจ้าพ่อปอยเป็ดของเขานั้นมาจากการที่เขาเป็นเจ้าพ่อกาสิโนใหญ่ในเมืองปอยเป็ดสนิทสนมกับนายวัฒนาอัศวเหมเจ้าพ่อปากน้ำนักโทษหนีคดีทุจริตที่ดินคลองด่านซึ่งนั่นก็แค่ฉากหน้าที่สังคมรับรู้แต่ฉากหลังของก๊กอานคืออาชญากรรมไซเบอร์พวกเขาเป็นถึงหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ที่ก่อกรรมทำเข็ญกับคนไทยมานานหลายปีนั่นเองสถานะปัจจุบันของเขานอกจากได้ชื่อว่าเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของกัมพูชาแล้วเขายังเป็นคนสนิทของสมเด็จฮุนเซนผู้นำตัวจริงของกัมพูชาประวัติก๊กอานเกิดที่เกาะกงเป็นลูกครึ่งจีนกัมพูชาสามารถพูดได้ถึง4ภาษาคือเขมรไทยเวียดนามและจีนมีธุรกิจประมงและยาสูบซึ่งทำกับทางการไทยและเวียดนามเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ถึง6แห่งจำนวนนี้มีธนาคารรวมอยู่ด้วยหนึ่งในนั้นคือ Entertainment Complex ชื่อว่า Crown Resort ตั้งอยู่ที่ชายแดนกัมพูชาเวียดนามเขาเป็นเจ้าของตึกสูงหลายแห่งในเมืองปอยเปตโดยเฉพาะตึก 25 ชั้นอันเต็มไปด้วยระบบป้องกันภัยราวกับป้อมปราการที่แท้ตึก 25 ชั้นนี้เป็นสำนักงานของพวกโจรไซเบอร์ทั้งหลายซึ่งยากที่ใครจะเข้าตรวจค้นได้เขาเป็นเจ้าของคาสิโนหลายแห่งที่ปอยเปตและสีหนุวิวมีสายสัมพันธ์กับเจ้าพ่อปากน้ำนายวัฒนาอัศวเหมและก็เฮียตือคอสโมขาใหญ่ชายแดนได้รับชื่อหน้าเป็นออกยาเมื่อปี 1995 โดยการจัดให้ของฮุนเซนปัจจุบันเป็นวุฒิสมาชิกของพรรค CPP ประเทศกัมพูชาถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Scambodia ดินแดนซ่องสุมของโจรไซเบอร์ระดับโลกก่ออาชญากรรมหลอกลวงต้มตุ๋นฟอกเงินค้ามนุษย์ส่วนหนึ่งก็ด้วยฝีมือของคนที่ชื่อว่าออกยาก๊กอานนี่เอง